แอน ทองประสม ช่วยเก็บขวดพลาสติกเพื่อทำชุด PPE ให้แพทย์ ผ่านโครงการแยกขวดช่วยหมอสู้ภัยโควิด หลังจากเดินหน้าช่วยเหลือชาวไร่ชาวสวน ที่เดือดร้อนจากภาวะผลผลิตตกต่ำ ด้วยการช่วยเหมามังคุดจากนครศรีธรรมราช ช่วยเหมากะหล่ำที่แม่ฮ่องสอน และเหมาข้าวเปลือกกว่า 2 ตัน จากชาวนาที่โดนกดราคาจากจังหวัดสุรินทร์อีกเกือบ 7 ตัน นอกจากนี้ยังช่วยเหมาสินค้าของแม่ค้าที่เดือดร้อนมาแล้วอีกหลายเจ้า จนชาวเน็ตแห่เข้ามาชื่นชมเป็นจำนวนมาก ล่าสุดนักแสดงผู้จัดสาวแอน ทองประสม ก็ไม่นิ่งเฉยต่อสถานการณ์วิกฤตโควิด-19 ยังเดินหน้าทำดีอย่างต่อเนื่อง ด้วยการโพสต์รูปภาพขวดน้ำที่ไม่ใช้แล้ว เชิญชวนให้ทุกคนเก็บขวดพลาสติก ส่งตามจุดต่างๆ ตามโครงการแยกขวดช่วยหมอ เพื่อนำมาทำชุด PPE ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ โดยระบุข้อความว่า ขวดน้ำพลาสติกเอามาทำชุด PPE ให้คุณหมอและบุคลากรทางการแพทย์ได้นะคะ ส่งไปตามสถานที่ตามนี้ได้เลยค่ะ สถานีบริการน้ำมันปตท.ที่ร่วมโครงการ คณะทันตแพทย์ มหาวิทยาลัยมหิดล สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย หากไม่สะดวกมาที่จุดรับพลาสติกใช้แล้ว สามารถนำส่งไปรษณีย์มาร่วมโครงการได้ที่โครงการแยกขวดช่วยหมอ